กับทักไทยสบายดีพอแมพี่น้องเอฟซีวดสุขูสุคนยินดีตอนหักเข้าสู่ซองแอดมินนกฟ้าปักปะแดกขึ้นเก่าพี่น้องคลิปไดกก็ปักปะแดกขึ้นเก่ามาในคลิปนี้ขออนุญาตนํานเสนอเรื่องของการหักษาฮุหงหมดฮุหงหมอหักษาพยาบาลการแพทย์การหมอนี่ลหละน้องฮุงหมดฮ้องหมออ่ะของฟังไทยหลืกับฟังลาวคลิปนี้บอกไว้เลยว่าเป็นการเปรียบเทียบถึงว่าเป็นการเปรียบเทียบแต่กับเป็นการเปรียบเทียบในเชิงบวว เสื้อวามันอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายคนที่อยากหูผู้ใดที่หูแล้วหรือบ่อยากหูกันเรือนผ่านได้เลยเนาะอันนี้ก็คือเนาะแอดมินอยากขอแชร์ประสบการณ์ที่มหาษาอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งเาวนี่ก็แน่นอนละประสบการณ์ก็หลากหลายแล้วน้องพี่น้องละอิฐละเอี่ยวภาษาไทยวายั่า,างไดกับวหูด้วยละอิดละเอียวอะแอดมินสีคอเนีญญญ่ยนําเสนอเพื่อเป็นการ อ่าเปรียบเทียบให้บ่แต่ว่ามันเป็นการเปรียบเทียบเสื่อมบวกเนาะบอมเนว่าเป็นการเปรียบเทียบเพื่อว่าด้วยค่าบูรีดูถูกบอมเนอนันบอมเนเนาะถิมไปก่อนคําว่าเรานั่นนะก็คือเปรียบเทียบหนที่นี้อยากให้ทุกคนได้รับหูถึงคอร์สของการเทคแคร์พยาบาลการดูแลหกักษาการทรีทเมนต์ของห้อหมอทางฝั่งไทยเป็นอย่างไรในขณะเดียวกันและการห้อหมอทางฝั่งเราเป็นอย่างไรเพื่อว่าคนที่ กำลังขิดวายอยากมาหักสายอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็คือลังเลใจหรือบางคนอยากเขามาฮวงหมอใหญ่ๆอยู่ในเมืองของเมืองเล่าเนาะบางคนกับบเคยมาจะาเถือ่อเลยอยู่แต่ซุปซาลาอยู่แถวบ้านนะนะบเคยมาจะเถือ่อบางคนกับอยากเนาะอยากฮวงมดฮวงมอนะเอออันนี้แอดมินกับสิว่าเราสู่ฟังซะเนาะว่ามันมันเป็นอย่างไรอ่ะจังสีเดีเข้าใจตรงกันก่อนอื่นเบิดคอนอนหาดว่าทึ้งทั้งฝั่งไทยก่อนเนาะ ่ะเริ่มแรกเลยสมมุติว่าเจ้ามีเคสใหญ่ๆเช่นว่าเคสผ่าตัดอ่ะหรือบ่ผ่าตัดกระยาโลกที่หายแห้งซ้ํา,า, a, าว่าบ้านเฮาเอาบ่อยากอยู่ว่าซั่นซะเออแลเรือบากบ่แห้งเนาะหรือว่าความสมัครใจของผู้เกี่ยวเองอยากขับมาราบการบริการพยาบาลทางฝั่ง,งไทยเนาะแอวมินจะขอเล่า,เาให้ฟังว่าเขาบริการแบบนี้พี่น้องอ่ะเริ่มแรกเลยสมมุติว่าเจ้ามีเคสผ่าตัด เจ้าเขามาทางฝั่งไทยกะสิเขาก็สิให้เจ้าอยู่หอ้องร่วมก่อนอะไรเนาะเอออยู่ห้องร่วมการดูแลพยาบาลดูแลเต็มที่หมอกะสิมาตามตามมันแผนหักษาเพิินแต่ญาติคนเจ็บหรือว่าพี่น้องคนเจ็บจะบ,บอได้เขาไปาเตียงคนป่วยนําเวีนเสจากว่าเขาไปใดในชั่วโมงที่เพิ่นแห้เยี่ยม ชั่วโมงที่ให้ยาดเหี่ยมให้เหีห่ยเป็นมงเป็นเวลาจะโบมีเนาะว่าพี่น้องจะมาเฝ้ายู่ทั้งขอบเตียงเรไรอะนะอันนี้คือฝั่งไทยเพนตัดปัญหาตัวนี้ออกไปเลยอ่าหลายคนก็บว,ว่าเป็นเสียงเดียวกันว่ามาหักการหักสายอยู่ทางฝั่งไทยนี่ดีแท้ดีว่าวพัสนอ่าดีจังไดอ่านึงมาหนีระบบของทางฝั่งไทยตัดออกไปเลยระบบหยาดดีพี่น้องเนาะ อย่าตีพี่น้องมาเฝ้าไข่นะเออเป็นยังือว่ายัางสัน่นพอว่าหนึ่งอยา,อาติดเสือเนาะติดเสื้อจากข้างในหรือว่าติดเสื้อจากข้างหนอกก็คือตัดออกไปเลยอย่างบะต,ตองมะยุงเขาไปแล้วกับเป็นนาทีของแพทย์ของหมอเทคแคร์ care, ดูแลบอกว่าจะเป็นสุดคนป่วยหงหมอเขามีหายใจเสาแรง มีของน้ำให้อาบน้ำพเพื่อมีแปรงให้ทามีครีมอาบน้ำให้พอ่อมีเชมผู้วเรพราะว่าพอ่ออันนี้ของรวมได้ดีบริเวณของพิเศษอันนี้บอกของรวมบางโรงพยาบาลเด้อเออบางโรงพยาบาลที่ว่าเคย,ย,ยไปเจอเนาะและนอกจากนั้นข้าเจา็มีน้ำดื่มให้อยุดใต้เตียงไพ่มันบกขาดเลยน้ำดื่มนี่เึงว่าบริเวณน้ำขวดกระยาเป็นน,น้ำเป็นเหยือแล้วมีจอกให้เยยนกินถามมันเบริร์พยาบาลเขาเติมให้ เขาหนามฉ่ำปลาคือตามแพทคอร์สเลยเนาะตามแผนทักษาอ่ะคุณหมอเขาเจ้าสีเอามาห้เนาะมีมีพนักงานเอามาหา้เสเพาะเลยกินเป็นโมงเป็นเวลาหายากับเป็นโมงเป็นเวลาอ่อาจะเขาหนามกับเขาไปเลยมีอยู่ทุกชั้นซุ้มวัวโรงพยาบาลมีอยู่เก่าชั้นก็มีห้องหนามอยู่ทุกชั้นเลยแต่ละชั้นก็เฉแยกเป็นของยิงทายอ่ะจำนวนกัน สามสี่หาหองฮกหองคนแหละเนาะของยิงของไส้ก็ได้หมายความว่าบกว่าเจ้าจะขึ้นไปสั่นได้เจ้าก็สามารถเขานาได้ปิดนะและต่อไปสมมุติว่าครูทีมาเขาห้องมอคูเดียวบ่มีอยากตีพี่น้องมากสมมติว่าเป็นคนโดดเดียวเปลี่ยวพ้อยว่าสันซะบ่มีผูมานําเบิ่งไข่เป็นไม่ห้างว่าสันซะสมมุติ <c oughs> ทําใจเจ้าพอ อะมาห้อหมอผ้เดียวตอนมาหนักก็แข็งแห้งดีก็คือหอดมือแผนมือหมอแล้วก็คือวางใจเลยเรื่องหยาดบุรตรองบุตรองไปขิดให้มันปวดหัวแล้วก็แขนเตรียมของใส่ที่จําเป็นมาเสือผามะนุงหมือกับบาด่นั้นของใส่จําเป็นก็คือ, yes, fun, fun, fun อยาซิฟันแป้งซิฟันนี่แหละเนาะสายสักบงสักแบดนั่นแหละเออของใส่ส่วนตัวที่จําเป็นน,น,นั่นแหละก็ถือมาน้าอืมกัด กระซ้อยขวานแหละพี่น้องมีปลักฟืนปลักไฟให้เสียบอยู่หัวเตียงสะดวกสบายถ้าเป็นเอียงขึ้นมมเนอกตรวจนันนนนีนน่มอเข้าศิละเครืองมือมาเลยหลัลกอุปกรณ์มาเลยมาเสียบไฟอยู่หัวเตียงจะตรวจเจ้าเลยเออจะบ,บ่้ยากว่าเออถ้าเป็นเอียงตรงเปลี่ยนเตียงตรงเคลื่อนใหญ่คนป่วยเขาไปตรวจอยู่ห้องนั่น เขาไปตรวจอยู่ห้องนี้มันมัน,มนบมแมนแบบนั้นก็คือข้าเจ้าสีเอาเครื่องมือมาตรวจให้เฮ้าอยู่เตียงโดยทีมบริหาเคลื่อ,อนใหญ่คนเจ็บเลยอีกหนึ่งข้อที่สําคัญเนาะก,ก็คือแพทย์หมอพยาบาลเขาจะแจ้งเฮ้าลวงหนาว่าจะหักษาเฮ้าแบบใดเออเขาสิกวดยังให้เฮ้าก็คือเขาเจ้าจะอธิบายให้เฮ้าละเอียดอ่าถ้าตรวจตัวนี้ต้องรอถาผตรวจเท่านั้นเท่านี้ ข้าเจ้าจะให้คนไขน่นะเข้าใจแผนการรักษาไปพร้อมๆกันจังบริเกิดอขอกังวลเอียงใดๆเนาะก็คือเข้าใจน้ำการทั้งสองฝ่ายจังสี่อ่ะอ่ามันจังมันจังบริเกิดความกังวลมาสัส้นะอ่ากระสีประมาณนั่นทุกคนขาดใจจมใจใจกับสามารถทาแพทย์ทำหม,มอได้หมดเลยทำแพทย์หมอพยาบาลน,นะ เขาจะตอบได้เพื่ทุกคนถ้ามีอียงเขาเขาจะก็ตอบแต่สิ่งจำคัญนะ่ะเขาจะจะมาดูแลเทคแคร์ทั้งกลางเวนทั้งกลางคืนเนาะเออเทคแคร์ care, ที่แห้งอหลรทุกคนแห้งถือเคสที่ว่าดดวนๆถือเคสอันตรายอย่างเสียจะมามาเทคแคร์ตลอดเลยเนาะหลายคนก็ส,สิว่าแมนแล้วได้เงินแล้วเขาจะก็มาเทคแคร์เอาบัดคนบ้านเขาเจ้าเด็กคนไทยเนาะที่ว่านอนเตียงกันขังกันนะเขาจา ขาเจ้ากับหากษาใส่ชีดฟรีมปนวะเขาก็ได้หับการ,รดูแลแบบนั้นคือกันอเรื่องคือเรื่องคำกับบอยกากนวะ่าณจุดนี้เนะาะบอกถึงข้อดของการบริการนะดีกวก่าคือข้าเจ้าตัดระบบหยาดตีพี่น้องออกไปหนึ่งมันจะเพิ่มาระ,ะให้ลุงพยาบาลเพราะว่ายังขันหยาดตีพี่น้องมาสมมตินคนปว่ววหนึ่งคนพี่น้องมาแต่บ้านกันสิน้าม,มานเลยเนาะ ประมาณหาหกคนกูหลัไปมีคนขับรถแน่มีพ่อมีแม่ญาติพี่รองอุ้มลูกผูกมามาเอาสารเอาเสือมาปูสารกินเขากันจักสิญยากเขาของน้ำของในจักสิยากอาบนา้าอาบในจักสิ์กินเอียงแน่ยอียาเนาะคนป่วยก็ห้ายเพราะแห้งนะมั้งยาดคนป่วยอีกเนาะเพิ่มขึ้นมาเป็นสีเทาหาเทาสนัดแล้วทางฝั่งไทยถือว่าขาจะดต้านระบบตัวนี้ออกไปก็คือว่าประหยัดพื้นที่ให้บริการลง อ่าขู่ไม้เพราะว่าตัดผลาออกไปนําอันนี้แอดมินเห็นแล้วก็ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งขอคิดแล้วก็เป็นบทเรียนเนาะแล้วก็แอดมิน min เองก็อยากได้อยากได้แบบไรอยากให้คนล่าบานเหาาด้รับการบริการในระบบแบบนี้คือกันพอแอดมินเสือว่ามันจะอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างเซนว่าผูทีโบมี อย่าตีพี่น้องกัดจังไดอุ่นใจหมั่นใจในการดูแลของแพทย์หมอพยาบาลจะได้เสื่อมั่นว่าเออเฮามาหอดมือหมอแล้วก็คือเฮาปลอดภัยแล้ววางใจสินะเออกระสิบเบเห่วงหนาพะวงหลังบาดนี่ขออนุญาตมาเบอาถึงของหมอทางฝั่งเมืองเล่าเนาะอ่าทางฝั่งเมืองเล่านี่ก็ยังมีระบบอย่าตีพี่น้องต้องได้มาดูแลพิเศษอยู่เพราะว่ายังบทันนี่มีระบบ Uh, complete bed set คือทางฝั่งไทยเพิ่นแต่เฮาเองกับตองรอถากระเสือว่าเพิ่นต้องต้องปรับปรุงแหละเนาะในมือได้มือหนึ่งค่ะนะแต่ว่าในปัจจุบันนี้มันยังบม่มีเนาะแต่ว่าก็ยังมีระบบญาติพี่น้องคือเก่าต้องได้มาดูแลที่แค่กันได้มาเซตไข่ไอ้เซตน้ำเซตยังอยู่คนไข้คนป่วยเนาะเคสผ่าตัดแหงคักแล้วพี่น้องก็ต้องมาดูแลอย่างใกล้ชิด มาหลายคนเด้บางบานนะบางคนมาแต่บหนอกออกหน้าก็มามาหลายแล้วก็มันก็เป็นเพิ่มภาระให้โงหมอซั่นะบ่จักมาจักสิเข้าห้องน้ําห้องในแน่เนาะคนไข้ก็หลายอยู่แล้วนะมึงอยากคนป่วยมาอีกนะพี่น้องอยากก็มาแบบหลายอยูเด้มาคนนึงก็บ่แม่นเด้เออบ่จักสิมาปูสากินข้าวกินน้ําอือจักนอนงแถวห้องโถงแถวทางยางมันบ่มีບ່ນนอนด้ซะเนาะ ถามบอม่ากับบอมีผูดูเลแอดมินเองก็เคยประสบคือกันเคยนอนห้องหมอผ่าตัดหลูกเนาะอยู่ฝั่งอ่าบ้านเจ้าของค่ะแหละถามบมีพีมีหนองมาแต่บ้านใฮือ้นบอิดกินบริกินเอียงไะพี่้องเอ้ยยา่าแต่บริกินเถอะอเอะบอ,เอ,อบอมีหอนผูมาเสร็จโตหายมาเปลี่ยนอียงหายผ่าเพิมพ่มพมเพิม่มเพิดน,น,นะ เออพราะว่าตอนนั้นเขาหาคอดลูกเนาะบุมีหอยพูมาเสร็จขี่ลูกว่าสันซะย่งลูกขี่ลูกเงียวแม่สิลูกไปเขา้องหนามนี่บโบมีหอยพูจมมาสันซะมันก็ต้องมีญาติมาดแูแลเพราะว่าพยาบาลกับเป็นส่วนหลายตอนนั้นนะตอนตอนคอ,อยคอดลูกค่ะเป็นนักเรียนฝึกหัดเป็นส่วนหลายแผ่นมอคนก็นยั่งบ่หร้ายพี่นนองเออตอนนั้นแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็น,น่าสิหลายแล้วน้องเพราะว่าห้ายคนก็นเรียนจบมากก็รลายๆแล้ว บุคลากรการแพทย์กระหนาดสิร้ายึ้นแล้วเนะเดียวนี้เนาะแต่ว่าขอเราแต่สมัยแต่ขอขอลูกเจ็ดปีก่อนผุ่นเนาะ <c oughs> ก็ซีมีแต่นั้นเฮียนฟื้นคันเป็นส่วนร้ายแล้วก็อ่าห้องน้ำห้องในกันยังบ่ทันไในพ้อมเนาะตอนนั้นนะตอนนี้ก็อาจจะดีขึ้นแล้วเนาะและนี่แหละพี่น้องเลยสิ่งที่แอดมินอยกากบอกก็คืออ่าอยู่ทางฝั่งเราห้องยังบ่ทันไดนมีระบบแบบคอมพ l e ทเลยแบบว่า ถ้าเขามาหอนห้งหมอแล้วมีสุดห้งหมอให้ใส่อาบน้ำอับในหรือว่ามีเขาให้กกหหออให่กินจากหองหมอมีนามแห้่กินจากหองหมอคนไข้บรจําเป็นตรงลุกเตียง,ยง,นะงอย่างสีนะบรจจาเป็นต้องแบบใหญ่คนไข้ไปตรวจเอียงนะมีเครื่องมือสมมติว่าสีอุนเตซาาเอียงอย่างสีนะสแกนนั่นนนนี่นะเอ,อฟังเขื่นหัวใจบอรตรวจความดันนั่นนี่นะเขาจะแ่บมีเครื่องมาก ต่ทางฝั่งลาวเฮาเพิ่นก็อ่าเครื่องมือมันก็ยังบ่หลายเนาะต้องได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปหาหมอแต่ละห้องละอันนั้นไปก็สิประมาณนี้ทุกคนบ่อยากเว้าหลายเนาะหลายคนก็ฮู้ๆกันอยู่อันนี้บ่แม่นว่ามาโดยค่ามาอ่าตําหนิติเตียนได้ถ้าว่าผู้ใดสิมางหมอเนาะถ้ามาแต่บ้านนอกสิมาเข้าหมอในเมืองเป็นหมอแขวงนี่กแนะนําเอาผีเอาน้องมานําถ้าบ่ั่นมันก็สิบ บ่มีผูแ้แลนเหาอสัญชาบ่มีผู้แลนหนึ่งแลนเอกสารสองมาต้องแลนไปสื่อยาสื่อยาก็คือสื่อยาอยู่ในห้องหมอหละเนาะมันสิมีห้องจ่ายายาแต่ว่าถ้าเฮาชัมะเงินหรือว่าเอาซัมโนครัวไปกันแล้วแต่หรือว่าบัตรประกันสังคมก็แล้วแต่แต่ว่าเฮาก็ต้องได้มีผู้เดินเอกสารเอาเอกสารไปยืนยืนแล้วายามาแล้วก็จังให หมอหรือว่าพยาบาลก็จะเอายาใส่ให้คนเจ็บระบบมันสิเป็นอย่างสันก็คือนี่แหละอยากให้ทุกคนนะเตรียมให้พร้อมเวลามาหาหมอเนาะบอกเมนว่ามันสิคือกันอืมบางคนวามาจะหาหมอทางฝั่งไทยบ่เคยไปหาหมอในเมืองทางฝั่งลาวจะเถื่อบางคนนะอยุด้ายค่ะมีไดยแถวบ้านข่อยมีอหลีมิตาขามมาหาหมออยู่พี่อันทางเคมลาละอันพี่ แต่ว่าอยู่ห้องหมอในแขวงค่ะโบเคยมาถือในเมืองสวรรค์นะคิดมีใลยคนแบบนี้มีแต่ว่าคันว่ามันมีอีกอ่ากรณีที่ว่าต้องด้มาห้องหมอบันจิคองก็ให้เตรียมอันแหละอันห่อเขานําเต่าเสื้อผ้าน้าแพร่ก็เอามาเปลี่ยนเครื่องใส่ของซอยก็ถือมาอืมเขานําสัมปากห้พี่นอ้องเตรียมมีให้ให้มีคนมาหับใสวบนจัน,นเพื่อนแล่นเอกสมการ เพื่อแลนหาสื่อยาสื่อ,อยังมาเสร็จไข่เสร็จโตเออมาส้มลูกส้มนางท่นแหละปอนเขา่าปอนหนามมาสื่อหนามให้กันกินท่านแหละหิ้วหนามก็ต้องได้ไปสื่อเอาเอออยากได้ยังสิยงอำนวยค,ความสะดวกก็ต้องได้ได้สื่อให้พี่น้องบริการเนาะเพราะว่าบ้านเฮามันยังเป็นระบบแบบนี้อยู่เปรียบเทียบกับฝั่งไทยนี่ก็คือมันแตกต่างเนาะทางฝั่งไทยสามารนไปหาหมอคนเดียวแล้วกะ ถึงว่าทีเป็นเคสใดๆกันแล้วแต่เราถ่าจนออกของมองกับบาตรคนเดียวได้อันนี้คือข้อที่แตกต่างกันอยากให้ทุกคนเข้าใจํนก,กันเนาะอ่ามาหอนี่แอดมินก็หวังว่าทุกคนดูสิเข้าใจเลยอันนี้คิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นการเปรียบเทียบในเชิงบวกเนาะบดได้โอยค่าบริยังคือให้คนเข้าใจสภาพที่มันเป็นไปแล้วก็ปรับตัวให้ท่านแล้วก็อ่าหมุนใส่ปรับตัวเองให้เขากับสภาพนั้นๆ โมมนว่าสีมาเด็กขาเด้ออันนี้มาแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังสื่อสื่อสีบอหลายโวดเลยด้นี่แอดมินก็เสือวายแอดมินเบอาถูกสิ่งทุกอย่างโเวัดในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าบริเขียนเป็นสริปมาเบิสนะนะว่าตรงเราเอันนียนๆนี่นะอันนี้เราตามประสบการณ์เนาะก็คือแอดมินเองกันคุณซึกว่าประทับใจในการบริการแพทย์หมอทังฝั่งไทยและการทำเป็นไปได้ก็อยาก ให้ฝังเรามีระบบคือกันเสื้อว่าถ้าได้หักการบริการทรีทเมนที่ดีแบบนั้นเสื้อว่าคนเราหลายคนที่เป็นคนมีเงิ่อนมาสันสะเขาจะบอกบ,บุบบไปหักษายอยู่บนอื่นเนอกเขาก็สิหลังไหลมาห,หักการหักษาอยู่บ้านเจ้าของอะไรเนาะแต่ก็เสื้อว่าในอนาคตนี่มันต้องดีขึ้นแน่นอนแต่ว่าเพียงแต่ปัจจุบันนี้มันบบทานใดมีเท่านั้นเองเนาะ เป็นกำลังใจได้นน่ทุกคนว่าเป็นกําลังใจจากค้องได้น่เนาะเอาคนแรกลงหาดเลยเอาไปไลฟ์กับบจบบิดคืบิดมือกับบิรเวเนาะอ่าฝากสบายดีเบิดทุกคน